นี่แหละหม้อที่ตามหาในราคาที่เราซื้อได้ ถอดด้ามได้ เป็นทั้งหม้อ เป็นทั้งจาน เคลือบเซรามิกไม่ติดกระทะทนความร้อนสูงใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าและเตาแก๊ส ทุกคนนี่คือหม้อเคลือบเซรามิกจาก redchef เซตนี้จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นเป็นหม้อขนาด 18 นิ้ว และกระทะน้อยขนาด 18 นิ้วเหมือนกัน มีฝามาให้ 1 ฝาใช้ได้ทั้งกับหม้อและกระทะน้อย แล้วนี่เลยพระเอกของเราด้ามจับที่สามารถถอดได้ ใช้หม้อใบนี้เสร็จก็สลับไปใช้กับอีกใบหนึ่งแล้วเนี่ยทำอาหารเสร็จยกวางบนโต๊ะถอดด้ามออกก็แปลงร่างเป็นชามได้เลย ทั้งประหยัดอุปกรณ์ ทั้งประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บ ส่วนตัวหม้อจะใช้เตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สก็ได้ เพราะเขาทนความร้อนสูงถึง 450 องศา คือจะเข้าเตาอบก็ได้ไม่มีปัญหา จะเข้าเครื่องล้างจานก็ได้ด้วยนะ แล้วที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นคือ เขาใช้สารเคลือบอนินทรีย์ที่ไม่ใช่โลหะทำให้ได้ประสิทธิภาพคงที่ปลอดสารพิษไม่เป็นอันตราย ไม่ติดกระทะทนความร้อนสูงและทำความสะอาดง่าย ให้ทุกคนดูก้นหม้อไม่มีคราบเขม่าดำติดเลย
มีสีขาว สีเหลือง สีชมพู กดตะกร้าเลย